สวัสดีค่ะ พี่ป สาม วันนี้ในวิชาทัศนศิลป์นะคะ เราอยู่กันในท้ายบทเรื่องของงานปั้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หกสิบสาม ในหน้า หกสิบสาม นะคะ เรามาต่อกันในเรื่องสิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นของตนเอง นะ คุณครูมอบหมายงานปั้นไปแล้ว สอง ชิ้น ทั้งปั้นแบบลอยตัวนะคะ กับปั้น แบบนูนสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆมีผลงานทั้งสองแบบแล้วนะคะ นี่มาดูว่าสิ่งที่เราปั้นออกมาผลงานของเราเนี่ยเราชื่นชมหรือเรามองว่าควรปรับปรุงตรงไหนหรือเปล่านะ มาดูรายละเอียดก่อนในหน้า หกสิบสาม นะคะ เขาบอกนอกจากความรู้สึกสนุกในงานปั้นแล้ว เมื่อสร้างผลงานเสร็จ ความรู้สึกภาคภูมิใจก็จะเกิดขึ้นนะคะ นักเรียนอาจนำผลงานการปั้นที่สวยงามน่าประทับใจนั้นไปประดับบ้านหรือนำไปมอบให้แก่ใครก็ตามที่นักเรียนรัก ก็จะทำให้คนเหล่านั้นมีความสุขไปกับนักเรียนด้วย การที่นักเรียนรู้สึกชื่นชมในงานของตนเอง บางครั้งอาจเป็นเพราะว่านักเรียนสร้างผลงานที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร บางครั้งอาจเป็นเพราะว่านักเรียนตกแต่งพื้นผิวของงานปั้นได้อย่างงดงาม หรือบางครั้งนักเรียนอาจคิดว่าผลงานชิ้นนั้นเป็นตัวแทนของความสุขความสนุกของนักเรียน ในขณะที่ทำงานทัศนศิลป์นะคะเขาก็มีตัวอย่างงานปั้นเยอะแยะเลยนะ บางคนอาจชื่นชมผลงานของตนเอง เพราะว่าผลงานนั้นทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องรูปร่าง รูปทรงและแสงเงาได้ดีขึ้นนะคะ คุณครูก็คิดว่าทุกคนน่าจะภูมิใจในงานที่ตัวเองทำนะคะ พี่กบบอกว่าบอกได้ไหมว่าสิ่งที่นักเรียนชื่นชมในผลงานปั้นของนักเรียนเองคืออะไรนะคะ พี่เติ้ลชอบกล้วยที่พี่เติ้ลปั้นไหม มีใครปั้นอะไรอีก บางคนปั้นมะม่วง มังคุด สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ เราชื่นชอบผลงานชิ้นไหนของเรานะคะ มาดูในหน้าต่อไป เมื่อนักเรียนได้ทำงานปั้นและชื่นชมผลงานปั้นของตัวเองอย่างมีความสุขแล้ว นักเรียนคิดว่าผลงานของนักเรียน ยังสามารถปรับปรุงส่วนใดได้อีกหรือไม่ บางครั้งนักเรียนคิดว่าผลงานชิ้นนี้ดีแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องปรับปรุงอีกแต่บางครั้งก็อาจจะมองเห็นว่ามีบางส่วนในผลงานที่สามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้นะคะ เช่นผลงานการปั้นดินเหนียวบางชิ้น ยังมีเศษกรวดหินที่เราไม่ต้องการปนอยู่ในเนื้อดิน หรือบางครั้ง ผลงานอาจแห้งแตกเป็นร่องเล็กๆนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในการทำงานครั้งต่อไปเราจะต้องนวดดินให้เหนียวนุ่มมากกว่าเดิมนะคะ นี่เขายกตัวอย่างนะ เขาบอกว่าบางครั้งผลงานการปั้นนูนต่ำและนูนสูงของนักเรียนอาจมีความคล้ายคลึงกันจนแยกไม่ออกว่านักเรียนต้องการสร้างผลงานปั้นประเภทใด นักเรียนก็จำเป็นจะต้องศึกษารูปแบบและความแตกต่างของงานปั้นให้ชัดเจน แล้วสร้างผลงานให้ดีขึ้น ในครั้งต่อไป นะคะ นะคะ มองรายละเอียดต่างๆ จะทำให้นักเรียนพัฒนาฝีมือได้อย่างรวดเร็วนะ ทีนี้มาดู ในหน้า หกสิบห้า จะเป็นแบบฝึกพัฒนากระบวนการคิดนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับวัสดุ อุปกรณ์ที่สัมพันธ์กับงานปั้น สัมพันธ์กันมีอะไรบ้างนะ คุณครูขอลดลงมาดู งานปั้นก็มีอะไรบ้างคะ มีสตรอเบอรี่ มีภาพดอกลีลาวดีใช่ไหมคะ งานปั้นแบบลีลาวดี มี มีอ่างบัวนะคะ มีวัสดุที่เป็นสีโปสเตอร์ เป็น ดินน้ำมันที่ปั้นเป็นฐานแบบทรงกลมนะคะ ไม้จิ้มฟัน ไม้นวดดินน้ำมัน แล้วก็อะไรคะ ใบตองนะคะ คุณครูยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างนะคะ ที่สัมพันธ์กันนะ คุณครูยกตัวอย่างสตรอเบอรี่กับไม้จิ้มฟัน สัมพันธ์กันยังไงคะ อ่า เพราะว่าเราเอาไม้จิ้มฟันไปจิ้มในลูกสตรอเบอรี่ให้มันเป็นรูใช่ไหมคะ เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ต้องซื้อเนาะ อุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วโดยทั่วไป บางคนก็ใช้หวีใช้ดินสอนะคะ แต่ในภาพมองว่า จุดจุดรูรูของสตรอเบอรี่นี่มาจากไม้จิ้มฟันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่สัมพันธ์กันก็ให้นักเรียนโยงเส้นให้คุณครูนะ เสร็จแล้วมาดูในหน้าต่อไป ข้อที่สองให้นักเรียนเขียนใต้ภาพให้ถูกต้องว่าภาพใดเป็นการปั้นนูนต่ำ การปั้นนูนสูง หรือการปั้นลอยตัวนะคะ เขาก็มีงานปั้นมาให้ ทั้งหมดสี่อย่าง สี่ภาพนะคะ ไปเปิดดูนะ คุ้นเคยกับอันไหน หรือว่ารูปแบบอันไหนเป็นการปั้นแบบนูนต่ำนูนสูงนะ คุณครูยกตัวอย่างนะ รูปนกแก้วนี้เป็น เป็นอะไรคะ การปั้น แบบ แบบอะไร แบบนูนสูงนะคะ ไม่ต้องมีคำว่าแบบก็ได้ อุ้ย เดี๋ยวนะคะ ยังลบไม่มา การปั้นนูนสูงเลย การปั้นนูนสูงนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเป็นอะไร ด้านล่างเป็นอะไรคะ สองอย่างนะ เขียนลงไปนะ เสร็จแล้วมาดูต่อในหน้า หกสิบเจ็ด ให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนชอบอะไร แล้วปั้นสิ่งนั้นนะคะ คุณครูแนะนำอย่างนี้ เราไม่ได้ปั้นผลงานขึ้นมาใหม่นะคะ คุณครูมอบหมายงานให้ปั้นผลไม้ใช่ไหม ผักผลไม้ในครั้งแรกที่เราปั้นแบบลอยตัวนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้ตัวนี้เลย นะคะ ดูที่คุณครูเขียนลูกศรชอบอยู่บ้าน ปั้นอาหารนะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นปั้นอะไรคะ ผลไม้นะ จะได้ตรงกับงานของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนปั้นเสร็จแล้วบันทึกการทำงานลงในช่องว่าง สิ่งที่นักเรียนปั้นคืออะไรคะ พี่ไตเติ้ลปั้นรูปกล้วยก็บอกว่าปั้นกล้วยนะคะ หรือปั้นผลไม้ประเภทกล้วย ปั้นผลไม้ได้แก่อะไรบ้าง อย่างเงี้ยนะคะ เขียนลงไป ข้อที่สองสิ่งนี้เป็นงานปั้นประเภทไหน เป็นงานปั้นแบบลอยตัวใช่ไหมคะ ที่เราปั้นผลไม้กันนะ ใช้วัสดุอะไรบ้างในการปั้น นอกจากดินน้ำมันเรามีอะไรไหม บางคนใช้กรรไกร ใช้ดินสอมา ใช้ขวด ใช้ไม้นวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ใส่อุปกรณ์ลงไป สิ่งที่นักเรียนชื่นชมในผลงานของนักเรียนคืออะไรคะ ปั้นออกมาสวยไหม สีสันสดใสไหม เสมือนจริงไหม แล้วเราคิดว่าเราควรจะปรับปรุงอย่างไรนะคะ ยังมีขนาดยังมีรูปร่างไม่เหมือนจริง หรือว่ายังไง สีของดินน้ำมันผสมกันเลอะเทอะหมด สีก็เลยออกมาเพี้ยนๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงไป โดยไม่ต้องทำผลงานขึ้นมาใหม่นะคะ ใช้ใช้ผลงานตัวผลไม้ของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วในหน้า หกสิบเก้า นะคะ มีแบบฝึกหัดอีก สิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำ เพราะฉะนั้นมีแบบฝึกหัดท้ายบทรวมถึงแบบฝึกหัดอีก สิบ ข้อนี้นะคะ ที่จะต้องส่งงานให้คุณครูนะคะ วันนี้ไม่ได้ลงมือปั้นใดๆนะคะ เพียงแต่ว่าทำแบบฝึกหัดท้ายบทเท่านั้นนะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าพบกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ